กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ตอนนี้ด้วยค่ะผู้หญิงฆ่าตัวตายไปก่อน อือหือ แฟนฉันเมื่อกี้นี้อย่างดุดัน ฉันต้องไปตามหา ไอ้แว่นนะ ไอ้แว่น เออขอตั้งเลยครับ เออ เอ๊ะ ไอ้แว่น ใช่ไอ้แว่นปะน่ะเออฟังผิดคนเลยครับ ไม่ใช่ไอ้แว่นนะครับ ไอ้แว่นชัดๆเลย ไม่ใช่ครับ อืม เนี่ย เนี่ย กินเลือดเป็นอาหารเหรอ ไม่ใช่ จริงๆนะ ไม่ใช่ครับ คนละคนกัน อืม ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ อ่า อีแดะอี อีไปให้ตังที่ไหน นี่ หนอย อย่างนี้ต้องเจอ ต่อยวันพันแมน หยอกหยอกทิ้ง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 อ่า เป็นไงไอ้ขอทานในหน้าแว่น ต้องตามหาไอ้แว่นมาอีกครั้งหนึ่งซะแล้วสิ ไอ้แว่นมันไม่มีวันตาย อยู่ไหนไอ้แว่น โอ้ไอ้แว่น อืมไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่น เออนั่งรอโหลดเวทอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเอ๊ะ เมลเฟอร์ของใครนั่นน่ะ นั่งดีกว่าอะ เอ๊ะ
ฉันก็บอกอยู่ว่าฉันไม่ใช่ไอ้แว่นหน่อย
มันไอ้แว่นชัดๆอุ้ยไอ้แว่น เก่งนักนะไอ้แว่น อืมฉันตามหาแกอยู่ตั้งนานแทบแย่เลยกลับมาทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย ไหนไอ้แว่นไอ้แว่นมันอยู่ไหนไอ้แว่นอยู่ไหนจะไล่ต่อยเลย ไหนไหนไหนอยู่ไหน ไหนเนี่ยอืม หาไม่เจอละเขียนกระดานเล่นเนี่ยน่ะ หาไอ้แว่นไม่เจอเลยหาไอ้แว่นไม่เจอ หาไอ้แว่นไม่เจออยู่นิ่งๆตรงนี้แหละไอ้แว่นต้องไปดักทางนู้น อืม ทนไม่ไหวแล้ว แต่ปวดขี้มากเลยแล้วก็เลยต้องอยู่นิ่งๆ อ่าที่สุดละ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าขี้แกเหม็นเหมือนกันนะ
อะไรไอ้แว่นนายมาได้ยังไงนั่นน่ะ
น้อ
ฮะ
ย
มาได้ยังไงฉันให้นายกลับไปแล้วนี่ นะฉันงงมากไอ้แว่น บอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่ไอ้แว่นครับ ผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วไงฮะ ฮะไม่ใช่ เขาไม่ใช่ไอ้แว่น มันผิดแล้ว นี่เนี่ยไอ้เจ๊ก็ต่อยแล้วอ่ะพี่เนี่ยนี่อาจจะต่อยเยอะเนี่ยนี่นี่นี่มาต่อยด้วยกันมามาต่อยด้วยกัน สนใจแก้วอันนี้ ยังไงล่ะไอ้แว่นหน้าเอ๋อ โอ้ย เราต้องเอ๋ย เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเอ้ยเสียงใครพูดว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นไอ้แว่นแน่เลย ดูทีวีที่จริงก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้รายการนี้เท่มากเลยอ่ะเปลี่ยนช่องดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าไปแล้วไม่อยากดูบ๊ายบาย
เออนำนำน ตูจิจัด ตูจิจัด เอ๊ะเสียงใครอ่ะ ว่าตูจิจัด ไอ้เมียลองจุดเทียนเล่นก็ได้โอ้เทียนหนูน่ารัก
อ้าวเฮ้ยที่จุดเทียนมันมีอันตรายขึ้นมาด้วยบอกว่าห้ามจุดเทียนไม่งั้นเรือไฟไหม้
เดี๋ยวนะหรอโอ
โอเคเดี๋ยวจะไม่จุดเทียน
้ย เฮ้ย หาไอเว่นไม่เจอเลย ไอเว่นอยู่ไหน เออง่วงแล้วง่วงมาก หาไอเว่นไม่เจอ อืมอ่ะ กูดช่วยตามหาไอเว่นเหรอ ใช่ครับหัวหน้า เออนี่ นี่รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเราเป็นคู่ปรับกันมานานมากเลยนะ เออใช่เดี๋ยวเรามาจับมือร่วมกัน ก็เลยเป็นคนดีตามหาไอ้แว่นกัน เออไอ้แว่นที่สั่งให้จับน่ะ ผมเอาไปเข้าคุกแล้ว เอ้า ฉันก็บอกเลยให้มาบอกฉันก่อนเอ้าผมไม่รู้ว่า หัวหน้าไม่ได้บอกผมอ่ะ หัวหน้า ห่วยหัวหน้าก็ลืมบอกไอ้ที่ฉันที่จะมาถามหัวหน้าก่อนโอ้ย ไอ้ สักวันหนึ่งต้องมีต่อยกัน ใช่ครับอือหือกวนประสาทข้าใช่ไหม ใช่ครับ อืม วิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหนของมันงง ฮะ วิ่งไปไหนเออ เอ๊ะ มันไปดูทีวีนี่นะ อย่า อย่าต่อยผมอย่าต่อยผม น้อย เจ้าเลยทีนี้ไอ้โกมันด่าฉันนะมาต่อยกันไม่เอาผมไม่ต่อย ต่อยกัน ขอโทษครับหัวหน้า ขอโทษครับ ไม่เกินขอโทษมากครับ แกไม่รอดแน่ฉันจะถอยก็พอไม่จะถูก เชือกมัด โอ้มีการยิงขู่เอ้ย ยิงขู่เฉยเลยยิงขู่ทำไม อืม อะไรแน่ ไอ้นี่ แกทำให้ฉันอยู่แย่ หน่อย เดี๋ยวจะฆ่ามันเนี่ย ฉันจะแอบมันตอนมันปวดขี้ ฉันรู้นะว่า มันจะขี้ นั่นไงมันปวดขี้แล้วมันก็เลยขี้เราเตรียมพร้อมฆ่ามัน อืมย่า มา เอ๊ะจะได้ยินเสียงหมาเลยนะ อ้าว เอ๊ะ หมาใครอ่ะไหนหมา ฉันไม่มี เอ้าหมา เฮ้ยหมา หมาหายไปไหน เฮ้ยไอ้โก้นี่ ไปขี้ไหมได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอขี้ตรงนี้นะครับ ไม่เหม็น เหม็น นี่แหละมันขี้เออ เอ๊ะ น้อย ใครบังอาจมาฆ่าฉัน อืม นี่ฉันจะพุ่งไปหาแกว้า
ตัดภาพไปเลย
เออ ไม่นะเฮ้ย ไม่ไม่น่าฆ่าไอ้โกเลยไม่น่าแกล้งเลย ฉันเกิดมาอีกชาติหนึ่งแล้วเนี่ยโชคดีที่ฉันไม่ความจำเสื่อมมา เอ้ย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  เอ้ย จับไว้นะ ไอ้โก้ แกฆ่าฉันเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ฉันรู้นะแกฆ่าฉัน แก ฆ่าฉัน น้อยแน่นี่แน่ นี่เป็นไงโดนหัวเฮดช็อต นี่แหละก็พอใจนะพอใจนะ เย้ ต่อไปเราก็ มา มาตั้งฐานหลบกันมา อย่า นี่อ้าวแฟนฉันมาทำไมอ่ะ อ๋อ ฉันว่าจะบินไปอวกาศนะ ไปหาไอ้แว่นไอ้แว่นไปอยู่อวกาศแล้วเอาเหรอถ้างั้นก็บินไปเลย ได้ค่ะเดี๋ยวฉันบินไปเลยนะคะ หนึ่งสองสาม เอ้ยจะไม่ได้ให้บินแบบนั้นมันให้บินแบบนี้ นี่มันให้บินแบบนี้ วิวแต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้เปิดเครื่องมันต้องใส่เกราะก่อนขึ้นจะบิน